ยังพี่ข้างเปิดยังไง ข้างเปิดยังไง ข้างเปิดยังไง
ข้าวเปิดยังไง ไม่รู้เหมือนกันหรอก เราคนเพาะ
เปิดขาย
โอเคใครช่วยโลกรณรงค์โลกร้อนก็ไม่ต้องจุดก็ได้นะครับวางไว้ก็ได้ <laughs> ว่าใครจะช่วยรณรงค์โลกร้อนวางไว้ก็ได้ครับไม่ต้องจุดก็ได้ เราใช้ใจเอาโอเคใครช่วยโลกรณรงค์โลกร้อนก็ไม่ต้องจุดก็ได้นะครับวางไว้ก็ได้
<laughs>
<laughs> ว่าใครจะช่วยรณรงค์โลกร้อนวางไว้ก็ได้ครับไม่ต้องจุดก็ได้ เราใช้ใจเอา <laughs>
วางอย่างนี้เลย
ดูพัดลมนั่นไม่ร้อน เนี่ยพี่ก้า
บอกให้นะบอกให้
ตั้งบน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สัพพัง อาปาราทัง ธรรมตะ เมภันเต อุกาสะ ภวารัตเย นะกตัง สัพพัง อาปาราทัง ธรรมตะ เมภันเต อุกาสะ ธรรมามิภันเต พุทธังเมชีวิตัง ธัมมังเมชีวิตัง สังฆังเมชีวิตัง ยาวะนิพพานัง สรณังคัจฉามิ อายุเตติ วันนังเตติ สุขังเตติ ภะลังเตติ สุขาวหามิ นาคเตกาเล อิทัง วัตเมธานัง
วัตเม ทานัง
อาสวะ
อาสวะ
ขยวหัง
ขยวหัง
นิพพานังโหตุ
นิพพานังโหตุ
ข้าแต่พระสงฆ์ทั้งหลายผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ทั้งหลายผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
พระพุทธปฏิมากร
พระพุทธปฏิมากร
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
พร้อมด้วยสังฆทานยา
พร้อมด้วยสังฆทานยา
และสิ่งของที่เป็นบริวาร
และสิ่งของที่เป็นบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี
ทั้งหลายเหล่านี้
้ แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์ทั้งหลาย
ขอพระสงฆ์ทั้งหลาย
โปรดรับ
โปรดรับ
พระพุทธปฏิมากร
พระพุทธปฏิมากร
ผ้าไตรจีว
ผ้าไตรจีวร
ร พร้อมด้วยสังฆทานยา
พร้อมด้วยสังฆทานยา
และสิ่งของที่เป็นบริวาร
และสิ่งของที่เป็นบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี
ทั้งหลายเหล่านี้
้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
แก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้า
และครอบครัวของข้าพเจ้าด้วย
และครอบครัวของข้าพเจ้าด้วย
แก่บิดามารดา
แก่บิดามารดา
ญาติกาทั้งหลาย
ญาติกาทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าด้วย
ของข้าพเจ้าด้วย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลและนานเทอญ
อ่ารถแอร์โยมรถแอร์ใครก็ได้ ถวายหลวงพ่อ
ผู้หญิงก็ถวายได้ครับ
ใครก็ได้โยม หลวงพ่อมีผ้า อ่าผมน้ำให้โยมก็ทำแล้วนะ ปัญจมาเล
ปัญจมาเล
ทิเนนาโถ
ชิเนนาโถ
จตุสัพโพ
จตุสัมโพ
ทิมุตตมัง
ทิมุตตมัง
จตุสัจจ
จัตุสัจจัง
ง ปากาเสต
ปกาเสติ
ิ มหาเวรัง
มหาเวรัง
นามามิหัง
นะมามิหัง
สัพเพมาลา
สัพเพมาลา
ภาลายิสุง
พระรายิสุง
โมโหหหิติก
โมัโหหะยิทิตัง
ง มโนสัพพัง
มโนสัพพัง
พระจังโลโก
อุจจจังโลโก
ทิติมาโน
ทิติมาโน
โทโสอิทธา
โทโสอิจฉา
สัจจิกิริยัง
สัจฉิกิริยัง
กุกุกุจจ
โกักุกุจัง
ง ทินังมินชัง
ทินังมิชัง
วาจีกิจฉา
วจีกิจฉา
ฉันทากต
ฉันิทากติ
อิทัง
ทิทัง
ปุญญาพลัง
ปุญญาพลัง
ผลบุญใด
ผลบุญใด
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้บำเพ็ญแล้ว
ได้บำเพ็ญแล้ว
ณโอกาสนี
ณโอกาสนี้
้ จะมีประโยชน์
จะมีประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าเพียงใด
แก่ข้าพเจ้าเพียงใด
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออุทิศ
ขออุทิศ
ส่วนกุศลนี
ส่วน้กุศลนี้
ให้แก่เจ้ากรรม นายเวรทั้งหลาย
ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ที่เคยล่วงเกินมาแล้ว
ที่เคยล่วงเกินมาแล้ว
แต่ชาติก่อนก็ดี
แต่ชาติก่อนก็ดี
ชาตินี้ก็ดี
ชาตินี้ก็ดี
ขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
จงโมทนา
จงโมทนา
ส่วนกุศลนี
ส่วน้กุศลนี้
ขอจงอโหสิกรรม
ขอจงอโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
ตั้งแต่วันนี
ตั้ง้แต่วันนี้
ตราบเท้าเข้าสู่พระนิพพาน
กราบเท้าเข้าสู่พระนิพพาน
และข้าพเจ้าทั้งหลาย
และข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออุทิศ
ขออุทิศ
ส่วนกุศลนี
ส่วนกุศลนี้
้ ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลาย
ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลาย
ที่ปกปักรักษา
ที่ปกปักรักษา
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
และเทพเจ้าทั้งหลาย
และเทพเจ้าทั้งหลาย
ทั่วสากลพิภพ
ทั่วสากลพิภพ
และพระยายมราช
และพระยายมราช
ขอเทพเจ้าทั้งหลาย
ขอเทพเจ้าทั้งหลาย
และพระยายมราช
และพระยายมราช
จงโมทนา
จงโมทนา
ส่วนกุศลนี
ส่วนกุศลนี้
้ ขอจงเป็นสักขีพยาน
ขอจงเป็นสักขีพยาน
ในการบำเพ็ญกุศล
ในการบำเพ็ญกุศล
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ในครั้งนี้ด้วยเถ
ในคิรั้งนี้ด้วยเถิด
ด และขออุทิศ
และขออุทิศ
ส่วนกุศลนี
ส่วนกุศลนี้
้ ให้แก่เจ้าที่ทั้งหลาย
ให้แก่เจ้าที่ทั้งหลาย
พระภูมิทั้งหลาย
พระภูมิทั้งหลาย
เทวดาทั้งหลาย
เทวดาทั้งหลาย
เทพาอารักษ์
เทพาอารักษ์
ผีเจ้าเฝ้าเรือน
ผีเย่าเฝ้าเรือน
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ที่ปกปักรักษา
ที่ปกปักรักษา
บ้านของข้าพเจ้า
บ้านของข้าพเจ้า
ขอให้ท่านทั้งหลาย
ขอให้ท่านทั้งหลาย
จงโมทนา
จงโมทนา
ส่วนกุศลนี
ส่วนกุศลนี้
้ และขออุทิศ
และขออุทิศ
ส่วนกุศลนี
ส่วน้กุศลนี้
ให้แก่ท่านทั้งหลาย
ให้แก่ท่านทั้งหลาย
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ที่เสวยความสุขอยู่ก็ด
ที่เสีวยความสุขอยู่ก็ดี
เสวยความทุกข์อยู่ก็ด
เสวยีความทุกข์อยู่ก็ดี
เป็นญาติก็ด
เป็นีญาติก็ดี
มิใช่ญาติก็ด
มิใช่ญาติก็ดี
ี ขอท่านทั้งหลาย
ขอท่านทั้งหลาย
จงโมทนา
จงโมทนา
ส่วนกุศลนี
ส่วนกุศลนี้
้ พึงได้รับ
พึงได้รับ
ณ การบัดเดี๋ยวนี้เถิด
ณการบัดเดี๋ยวนี้เถิด
ด้วยอำนาจ
ด้วยอำนาจ
แห่งผลบุญ
แห่งผลบุญ
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
เคยทำมาแล
เค้ยทำมาแล้ว
ว ตั้งแต่ต้น
ตั้งแต่ต้น
จนจนปัจจุบันนี
จวบจ้นปัจจุบันนี้
และอำนาจ
และอำนาจ
แห่งคุณพระศรีรัตนตรัย
แห่งคุณพระศรีรัตนตรัย
โปรดช่วยให้สิ่งที่ไม่ดีตางๆค่วามยากจนความขัดข้อง
โปรด่ช่วยให้สิ่งที่ไม่ดีตางๆความยากจนความขัดข้อง
ความทุกข์
ความทุกข์
และอัปมงคลทั้งปวง
และอนุมงคลทั้งปวง
จงสลายไป
จงสลายไป
ณ บัดนี
ณบัดนี้
้ โดยฉับพลันเถ
โดยิฉับพลันเถิด
ด และขอให้สิ่งที่ เป็นสิริมงคล
และขอให้สิ่งที่เป็นสิริมงคล
อันประเสร
อันปิระเสริฐ
ฐ จงมาปรากฏ
จงมาปรากฏ
แก่ข้าพเจ้าและครอบครัว
แก่ข้าพเจ้าและครอบครัว
สิ่งที่ดีทั้งหมด
สิ่งที่ดีทั้งหมด
ความร่ำรวย
ความร่ำรวย
ความสุข
ความสุข
ธุรกิจการงาน
ธุรกิจการงาน
เจริญรุ่งเรือง
เจริญรุ่งเรือง
ขอให้มีแต่ความคล่องตัวทุกอย่าง
ขอให้มีแต่ความคล่องตัวทุกอย่าง
นับตั้งแต่บัดนี
นับ้ตั้งแต่บัดนี้
เป็นต้นไป
เป็นต้นไป
คำว่าไม่มี
คำว่าไม่มี
ไม่สำเร็จ
ไม่สำเร็จ
ไม่สมปรารถนา
ไม่สมปรารถนา
จงอย่าปรากฏ
จงอย่าปรากฏ
แก่ข้าพเจ้าและครอบครัว
แก่ข้าพเจ้าและครอบครัว
กราบเท้าเข้าสู่พระนิพพานด้วยเถิ
กราบเท้าเข้าสู่พระนิพพานด้วยเถิด
ด
ยะถาวาริวหาปุราปริปูเรนติสาครังเอวเมวะโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโก ภะ อภิวาทนาสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พลังอายุโท ธนโทธีโรธนโทปฏิภาณโทสุขันตนาตังเมธาวิสังโสอภิจันปฏิอายุงทัตวาธนังมันโยสุขังจะปฏิภาณโททีกายุยะสวาโหตุยะชยันโตปปาปติติชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิจโยโหหิชยัสสุภยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปทาวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคัปปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุจิตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุจิตังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตวานะลปันตเตปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสตาโสติภวันตุเต
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตส
วกสังโฆ สังฆังนะมามิ
เอาใบเอาใบไม้รองด้วยนะ เอาใบไม้รองด้วยนะ ถือได้ไหม ใช่ไหม
ประมาณยังเหลือป่ะ ปิดทองไหม ฮะ
คนไม่เป็น
โอเค